สวัสดีค่ะ บ้านสวนแวะมาทักทาย ฝนตกทั้งคืนเลย อันนี้แปลงดอกไม้ที่เราทำเพิ่ม ให้โตเร็วมากเลย แต่สนามก็เขียวแล้ว <laughs> ดูแข็งแรงขึ้น ไฮเดรนเชียดอกเพียบเลย สวยไหม ดูแปลงดอกไม้ เขาได้น้ำฝนธรรมชาติค่ะ ก็ชูช่อสูงขึ้น สวยค่ะ ชอบนี่มากเลยค่ะ สีสันเหมือนกำมะหยี่ สวยค่ะ กลาดิโอไลก็สูงขึ้น อย่างที่มีดอกเยอะๆนั้นเรียกว่า อะลานันคูลัส ไทม์ไว้ปรุงอาหาร โรสแมรี่ไว้ปรุงอาหาร เออ ขึ้นมาใหม่สวยค่ะ สีสันสวยงาม ลาเวนเดอร์สวยค่ะ นันแตงสวย ชูช่อใหม่ ฮูชิราสวยค่ะ ฝนตกปกติค่ะ เห็นไหม พอเขาได้น้ำฝน สวยงามค่ะ ที่บ้านจะปลูก เอ่อ ไม้ดอกไม้ประดับที่เป็นพุ่มค่ะ เพราะว่าเขาทนอยู่เป็นปี ไม่ ไม่ ไม่ต้องกลัวว่าเขา เอ่อ ตายแล้วก็ไม่ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่หมดเลย ดูนันแตงสิ พอหน้าร้อน ถ้าเราไม่อยากให้เขาสูงไปกว่านี้ ให้เราปลูกในกระถางแบบนี้ สวย เห็นไหม ตัดออกมา แล้วปักชำก็ขึ้นมาสวย สวยงามค่ะ เดี๋ยวนี้เบลีฟหรือใบกระวาน พอเขาได้น้ำฝนนะคะ ดูสิ ยอดโผล่มาใหม่ สวยงามมากเลย ทักทายจากบ้านสวนค่ะ